สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ Hard Reset โทรศัพท์มือถือของยี่ห้อหัวเหว่ยนะคะ วันนี้เป็นรุ่นของ Y3 Series 2 นะคะ ถ้าจำรหัสผ่านไม่ได้นะคะจำ pattern ที่เราตั้งไว้ไม่ได้นะคะทำให้เครื่องล็อกเข้าไปใช้งานไม่ได้ เราแก้ไขได้ด้วยการทำการ Hard Reset นะคะ ก่อนอื่นเลยปิดเครื่องนะคะ แล้วก็นำเอาเมมเอาซิมออกจากเครื่อง แล้วก็ประกอบเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ใช้ปุ่มปิดเปิดเครื่องนะคะ พร้อมกับปุ่มเร่งเสียงกดพร้อมกันค้างไว้นะคะ แล้วรอให้ขึ้นหน้าจอ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยนิ้ว ให้ลูกศรอยู่ตรงกับคำว่า Recovery Mode นะคะ ถ้าไม่ตรงให้ใช้ปุ่ม เร่งเสียงนะคะ เลื่อนให้ตรงกับคำว่า Recovery Mode พอตรงแล้วนะคะ ก็กดปุ่มลดเสียงไป1ครั้ง พอขึ้นหน้าจออย่างนี้แล้วนะคะ ให้ใช้ ปุ่มลดเสียงเลื่อนลงไปคำว่า Wipe Data Factory Reset แล้วก็กดปุ่มปิดเปิดเครื่อง1ครั้ง พอเปลี่ยนหน้าจอนี้ก็ใช้ปุ่มลดเสียงเลื่อนลงไปคำว่า Yes Delete All User Data แล้วก็กดปุ่มปิดเปิดเครื่องอีก1ครั้ง แล้วรอแป๊บหนึ่งนะคะ พอขึ้นหน้านี้แล้วก็ให้ใช้ปุ่มลดเสียง ไม่ใช่ปุ่มปิดเปิดเครื่องนะคะ กดไปอีก1ครั้งนะคะ แล้วก็รอให้เครื่องทำการ reset ตัวเอง ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ รุ่นนี้จะประมาณ4นาทีนะคะ จะขอ ตัดช่วงที่ reset ออกนะคะ เพื่อความรวดเร็วในการอัปโหลดวิดีโอนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการ Hard Reset จะทำให้ข้อมูลที่เราได้ลงไว้ในตัวเครื่องหายไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ลงอะไรที่สำคัญไว้ อย่าลืมทำการสำรองข้อมูลไว้ด้วย เพื่อฉุกเฉินนะคะ เครื่องล็อกตัวเองนะคะ เราไม่สามารถจะไปทำการย้ายในตอนนั้นได้นะคะ ก็มาแล้วนะคะ ตั้งค่าตามที่เขาให้มานะคะ แล้วก็รุ่นนี้มันจะเป็น Android 5.1 ให้จำ Account Google นะคะ อีเมล แล้วก็รหัสผ่านไว้ให้ดีด้วย เพราะว่าต้องใช้ในการกรอกข้อมูลนะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องเสียเวลาไปทำการปลดล็อก Account Google อีกนะคะ นี่เราก็ใส่ข้อมูลตามที่เขาให้ใส่ไปนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆ มาแล้วนะคะ ที่เราได้ทำการล็อกไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูป pattern หรือว่าเป็นรหัสตัวเลขนะคะ หายไปหมดแล้วนะคะ ก็กลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม เป็นอันว่าจบแล้วนะคะ การ Hard Reset HUAWEI Y3 Series 2 อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคราวหน้าว่าจะนำรุ่นไหนมานำเสนออีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ